ตอนนี้นะครับเราก็พามาอยู่ใน หน้าตู้ของปลาหมอสีที่ส่งประกวดในรุ่นของ Golden Base หรือว่าปลาลอกนะครับที่มีขนาดตัวตั้งแต่ 5 นิ้วขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูปลาทุกตัวเลยนะครับที่ส่งในรุ่นปลาลอกนะครับว่า มีลักษณะความสวยยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวรับชมกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ซีแซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับปลาลอกนะครับปลาลอกเนี่ยมันคือชื่อเต็มๆมันคือ Golden Base นะครับหรือว่าฝรั่งบางคนเรียก Fader นะครับ <coughs> ก็คือมันจะลอกผิวของมันนะครับเนี่ยจนข้างตัวมันเหลือแต่ความแดงแล้วก็มุกนะครับ <coughs> ขอโทษทีฮะมันมีร้านกับข้าวนะครับกลิ่นหอมฉุนมาก โอเคมาดูตัวแรกกันตู้181นะครับตัวนี้ก็เป็นปลาลอกที่มีลักษณะมุกที่หัวเนี่ยเส้นใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ตาขาวด้วยนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับของปลาหมอสีที่หลายๆคนชอบกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ได้ที่1ของปลาลอกในงานที่แล้วนะครับตัวนี้ตู้183ตัวนี้สวยมากๆนะครับ ก็ยังเฟิร์มอยู่นะสีแดงสดด้วยนะครับตัวนี้ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยลักษณะของปลาลอกหลักๆเนี่ยคือมันจะอยู่ที่ความแดงนะครับ มันจะสวยที่สีสันแล้วก็มุกนะครับเพราะว่า marking เนี่ยมันจะถูกลอกหายไปนะครับก็จะไม่มีอยู่นะครับ อันนี้คือตู้188นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ อยู่ในรุ่นลอกนะ นี่ เนี่ยครับ เนี่ยพอปลามันลอกออกมาผิวมันก็จะ ออกมาเป็นสีแดง สี ส้มเหลืองนะครับที่บริเวณท้ายนะครับ มันจึงเป็นที่มาของคำว่ารุ่น Golden Base เพราะว่ามีสีทองเป็นสีพื้นนะครับสีเบจ นะตัวนี้ ปลารุ่นลอกในงานนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ตู้189นะครับนี่ก็เป็นปลาลอกอีกตัวหนึ่ง นี่ครับที่เห็นเขม่าดำๆเนี่ยบางทีมันแบบนี้เขาจะเรียกว่ายังลอกไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ นะครับ นี่ ถ้าเกิดมันลอกเคลียร์ก็คือเขม่าดำๆมันจะหายไปหมดนะครับ นี่ครับ นี่อย่างกับตัวนี้คือเป็นปลาลอกที่ลอกเคลียร์แล้วนะครับนี่เนื้อเคลียร์แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาตู้190นะครับ เป็นปลารุ่นลอกนะครับ นี่ ก็มีความสวยไปอีกแบบนึงนะครับสำหรับปลาลอก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในรุ่นลอก เป็นไซส์เล็กหน่อยน่าจะประมาณ5นิ้วนิดๆนะครับ แล้วก็ตู้192ตัวนี้สีดีนะครับ ลอกเคลียร์แล้วเกือบหมดมีตรงปลายชายน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ตู้193นะครับ ตู้นี้ก็ เป็นปลาลอกอีกหนึ่งตัวที่ลอกเคลียร์แล้วนะครับ คึกคักเลยนะตัวนี้ อันนี้ตู้194นี่ครับ คือปลาลอกเนี่ยหลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันสายเลือดอะไรนะครับ คือบางตัวก็จะเป็น F2 นะครับ Flower เนี่ยมันก็สามารถลอกได้นะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพวก F2 หรือก็มี F1 บ้างนะครับ นี่ตัวนี้ เป็นปลาลอกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ พอลอกออกมาแล้วเนี่ยมันมีสีทองเป็นเบสนะครับ ตัวนี้ ก็ ถือว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะสำหรับในกลุ่มปลาลอก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพา ทุกคนชมปลาในรุ่นลอกนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับยังไงรอติดตามชม เนื้อหาดีๆนะครับจากช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับถ้าเกิดชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช anel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ LED T10 Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการแทนนิ่งผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat